สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูเพชรชี่เช่นเดิมค่ะ วันนี้วิทยาศาสตร์ของเรา คุณครูเพชรชี่จะพาเด็กๆไปรู้จักกับเครื่องกลอย่างง่ายค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเด็กๆดูคลิปคุณครูเพชรชี่ในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะสามารถบอกคุณครูเพชรชี่ได้ค่ะ ว่าเครื่องกลอย่างง่ายคืออะไร มีอะไรบ้าง และก็มีหลักการในการทำงานอย่างไรค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ ใช่แล้วค่ะ ชายคนนี้กำลังเปลี่ยนยางรถยนต์ค่ะ เด็กๆเห็นอุปกรณ์ที่ชายคนนี้ใช้ไหมคะ ใช่ค่ะ มีกุญแจ และมีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นแท่งเหล็กสีดำ สีเหลืองๆค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสิ่งนั้นคืออะไร ถูกต้องค่ะ สิ่งนี้ก็คือแม่แรงนั่นเอง ซึ่งชายคนนี้นะคะ ใช้แม่แรงในการยกรถเพื่อให้รถลอยขึ้น จะทำให้สามารถเปลี่ยนยางได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งแม่แรงก็มีหลากหลายรูปแบบหลายประเภทนะคะ ดังนั้นเด็กๆคิดว่าแม่แรงช่วยเหลืออะไรผู้ชายคนนี้คะ ใช่แล้วค่ะ แม่แรงช่วยให้ชายคนนี้ออกแรงน้อยลงในการยกรถถูกไหมคะ ไม่เช่นนั้นชายคนนี้จะต้องใช้แรงตัวเองในการยกรถคันนี้เพื่อเปลี่ยนยางค่ะ ดังนั้นแม่แรงจึงถือเป็นเครื่องกลอย่างง่ายชนิดหนึ่งค่ะ และเด็กๆทราบไหมคะว่าเครื่องกลอย่างง่ายคืออะไร ใช่แล้วค่ะ เครื่องกลอย่างง่าย หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องผ่อนแรง คือเครื่องกลที่ให้ความสะดวก หรือว่าช่วยผ่อนแรงของเราในขณะที่เรากำลังทำงานค่ะ โดยเครื่องกลอย่างง่ายจะแบ่งกันเป็น 6 ประเภทค่ะ คือ พื้นเอียง คาน ร่อ ล้อและเพลา สกรู และลิ่มค่ะ เราลองมาทำความรู้จักเครื่องกลอย่างง่ายประเภทต่างๆกันนะคะ พื้นเอียง เป็นเครื่องมือกลพื้นฐานชนิดหนึ่งค่ะ ที่ใช้ในการผ่อนแรง ซึ่งเรามักจะเห็นอยู่ในรูปแบบของกระดานพื้นเรียบที่ใช้ในการพาดที่สูง หรือว่าบริเวณพื้นที่ต่างระดับ เพื่อที่เราสามารถลากหรือว่าผลักสิ่งของขึ้นไป หรือว่าให้ลงมาได้นะคะ ซึ่งหลักการของพื้นเอียง เขาจะทำให้เราเนี่ยออกแรงน้อยลงกว่าที่เราจะต้องยกวัตถุขึ้นไปค่ะ เด็กๆก็จะเห็นได้จากที่เราเห็นทางลาดที่บริเวณโรงพยาบาลในการเข็นคนไข้ขึ้นไป หรือการใช้ไม้พาดเวลายกของขึ้นลงจากรถค่ะ คานเป็นวัตถุแข็งที่มีจุดหมุนเพื่อเพิ่มแรงทวีคูณเชิงกลค่ะ เพื่อทำให้ปลายด้านหนึ่งเนี่ยยกวัตถุด้านหนึ่งให้มีการเคลื่อนที่ค่ะ ซึ่งคานก็จะมีคานอันดับ1 คานอันดับ2 และคานอันดับ3ค่ะ คานในชีวิตประจำวันของเราที่เราเห็นชัดเจนนะคะ อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ของเราใช้ไม้ในการงัดสิ่งของ หรือรถที่สำหรับเข็นทราย และก็ค้อนในการที่เราถอนตะปูออกค่ะ รอกนั้นนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการย้ายสิ่งของที่เราอาจจะต้องยกสิ่งของขึ้นสูงๆค่ะ โดยรอกจะมีลักษณะเป็นล้อ และก็จะมีการร้อยเชือก หรือว่าเคเบิล เพื่อออกแบบในการย้ายสิ่งของให้สะดวกมากขึ้น ถ้าเด็กๆได้เห็นเวลาที่เขาสร้างตึก จะมีการยกปูนขึ้นไปบนตึกสูง ไม่เช่นนั้นเราจะต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ โดยรอกจะมี2ประเภทค่ะ คือรอกเดี่ยวและรอกควง ซึ่งรอกเดี่ยวก็จะแบ่งอีกเป็น2แบบค่ะ คือรอกเดี่ยวตายตัว และก็รอกเดี่ยวเคลื่อนที่ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็สามารถนำรอกมาใช้ในการเคลื่อนย้ายบุคคลเมื่อเกิดเหตุกรณีฉุกเฉิน เช่นไฟไหม้ค่ะ ล้อและเพลาเป็นเครื่องกลที่ผ่อนแรง จะมีวัตถุเป็นทรงกระบอก2อันติดต่อกันค่ะ โดยอันใหญ่เราจะเรียกว่าล้อ ส่วนอีกชิ้นที่มีขนาดเล็กกว่า เราจะเรียกว่าเพลาค่ะ โดยเราจะใช้เชือก2เส้นพันรอบเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งก็จะพันรอบเพลา โดยพันไปกันคนละทาง ไปในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ โดยถ้าปลายหนึ่งของเชือกที่พันรอบผูกติดกับวัตถุ ปลายข้างหนึ่งของเชือกที่พันรอบก็จะใช้สำหรับในการออกแรงดึงค่ะ เด็กๆลองจินตนาการนึกถึงตอนที่สมัยก่อน มีการนำกระป๋องน้ำไปตักในบ่อที่มีขนาดลึก หรือว่าที่เราเรียกกันว่าบ่อน้ำบาดาลค่ะ ในชีวิตประจำวันเราเห็นการใช้รอกก็อย่างเช่น ไขควง ลูกบิดประตู หรือแม้กระทั่งพัดลมเพดานค่ะ สกรู ถ้าเรานึกถึงตะปู ตะปูจะมีลักษณะผิวเรียบ ส่วนน็อตจะต้องมีน็อตอีกตัวหนึ่ง หัวน็อตที่เราสามารถนำมาพันเกลียว และเขาจะมีลักษณะเป็นเกลียว ซึ่งสกรูก็คล้ายกับการที่เรานำตะปูมาผสมผสานกับน็อตค่ะ จึงมีรูปร่างคล้ายกับบันไดเวียนรอบแกน ก็สามารถใช้ยกวัตถุขึ้นสู่ที่สูง โดยใช้แรงพยายามเคลื่อนที่ให้เป็นวงกลม ขณะที่แรงความต้านทานเคลื่อนที่ขึ้นในแนวดิ่งค่ะ ถ้าเด็กๆเห็นสกรู เด็กๆลองนึกถึง สกรูที่ใช้สำหรับในการยึดเกาะ ไม้หรือว่าเหล็ก หรือแม้กระทั่งการที่เด็กๆเคยทานน้ำแข็งใสไหมคะ เครื่องทำน้ำแข็งใส ที่เป็นแบบมือควง ก็มีส่วนประกอบที่เป็นสกรูค่ะ ลิ่ม ลิ่มเป็นการใช้พื้นเอียง เพื่อนำมาแยกของสองสิ่งออกจากกันในแนวตั้งฉากกับส่วนหัว หรือสามารถทำให้ของชิ้นนั้นเติมเต็มลงไปได้ค่ะ ถ้าเด็กๆนึกถึงลิ่มนะคะ เด็กๆลองนึกถึงของที่สามารถแยกสิ่งของได้ออกจากกัน ใช่แล้วค่ะ อย่างเช่นมีดหรือว่าขวานนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาลับสมองกันนะคะ เด็กๆลองสังเกตว่าอุปกรณ์ในภาพ เด็กๆคิดว่าจะใช้หลักการเครื่องกลอย่างง่ายประเภทใดค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาที่ภาพแรกกันค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ภาพนี้น่าจะใช้หลักการเครื่องกลอย่างง่ายประเภทใด ใช่แล้วค่ะ อันนี้ที่เราเห็นก็คือเป็นคล้ายๆกับบันไดที่วางพาดระหว่างพื้นบันไดต่างระดับ นั่นก็คือใช้หลักการพื้นเอียงนั่นเองค่ะ เราลองดูภาพต่อไปกันค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ อันนี้คืออะไร ใช่แล้วค่ะ เราเรียกว่ารถเครน ซึ่งใช้หลักการประเภทรอกค่ะ ในการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงค่ะ แล้วภาพต่อมาล่ะคะ ถ้าเด็กๆเห็นแค่นี้ เด็กๆคงยังนึกไม่ออกใช่ไหมคะว่าคืออะไร แต่ถ้ามีภาพธงชาติอยู่ด้วยจะเป็นอะไรดีนะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือรอกไว้สำหรับชักธงขึ้นค่ะ เรามาดูภาพต่อไปกันค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ใช่ค่ะ อันนี้คือเครื่องทำน้ำแข็งใสแบบใช้มือหมุนค่ะ ใช้หลักการเครื่องกลอย่างง่ายก็คือประเภทสกรูค่ะ ดูภาพต่อไปกันต่อค่ะ อันนี้เด็กๆต้องคุ้นตาใช่ไหมคะ ก็คือพวงมาลัยรถยนต์นั่นเอง ใช้หลักการล้อและเพลาค่ะ เราลองไปดูภาพสุดท้ายกันค่ะ ถ้าเคยฟังนิทานหรือเคยดูการ์ตูน เด็กๆต้องรู้จักแน่ๆเลย คือขวานใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นขวานแยกสิ่งของออกจากกัน เป็นการใช้หลักการเครื่องกลอย่างง่ายประเภทลิ่มนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้ก็ได้รู้หลักการทำงานของเครื่องกลอย่างง่าย เราลองมาทบทวนกันนะคะว่าเครื่องกลอย่างง่ายมีอะไรกันบ้าง คาน ล้อและเพลา รอก พื้นเอียง ลิ่ม และก็สกรูค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเพชชี่คิดว่าเด็กๆจะสามารถดูของรอบตัวที่อยู่ในบ้านของเรา เด็กๆลองสำรวจดูนะคะ ว่าของที่อยู่รอบตัวเราอยู่ในบ้านของเรา มีการใช้หลักการเครื่องกลอย่างง่ายประเภทใด และช่วยผ่อนแรงของเรายังไงได้บ้างค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ